เอ็มโพเรียม เอ็มคอเทียแล้วก็ทางเดอะมอลล์กรุ๊ปสยามพารากอนมาตลอดหลายปีแล้ว แล้วก็เป็น The Styler ด้วยค่ะ ก็เลยได้ได้ได้คุ้นเคยกับที่นี่หน่อย
อ่าวันนี้น่าจะต้องมีโชว์เพราะพี่ติ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะชวนคุณแอนทองไปเดินด้วยกัน
โชว์ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็น legend เราต้องมาด้วยกัน <laughs>
เออตัวมัมกับตัวแดดเนาะ
ตัว mom กับตัว dad ต้องมาแล้วสูงกว่านี้ไม่มีแล้วเขาเรียกสูงวัยกว่านี้ไม่มีแล้ว มีแต่พวกพี่แหละ
ซึ่งมาวันนี้โหพี่แอนจัดเต็มมาก
เออ
ก็แต่งตามธีมของของเอ่องานเลยค่ะ ก็วันนี้มากันแบบ
ค่ะ
ธีมแบบ legend แบบว่าเป็นตำนานหรือความยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วงานเขาก็เปิดใหญ่มากค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นการรวมตัวกันที่ยิ่งใหญ่มากครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นไงปกติเป็นลูกค้าอยู่แล้วทั้งแบบทั้งทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อโดยปกติแล้วว่าทางเดอะมอลล์กรุ๊ปเขาก็จะมีการแบบจัดแพ็กเกจหรือการทำให้คนแบบมาช็อปได้อย่างง่ายดายโดยการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นการสะสม point M Card อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาพยายามแบบพัฒนาทุกปี
ค่ะ
แล้วปีนี้เขาก็มา
อืม
X กันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ
อืม <laughs> เรื่องราวดีๆของสาวนักช็อปอย่างเราด้วย
ค่ะ ค่ะก็จิมันมันก็ดีสำหรับเราเพราะว่าได้ point ได้แต้มเยอะแล้วเราก็ burn point ได้แล้วเราก็สามารถแบบถ้าเกิดดูในเรื่องของโปรโมชั่นของเขาเราจะรู้ว่าแบบถ้าเราตามต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เราจะรู้มันได้ประโยชน์สำหรับคนช้อปปิ้งอย่างเราค่ะ
อ่า
ดูพี่แอนเหมือนจะอินเรื่องกันเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ดูพูดไปเหมือนจะอินไปนะคะเรื่องนี้
อินอินค่ะเพราะว่าแอนแอนนับ point เก่งมากบางทีแอนยืนกับพนักงานเนี่ยแอนจะคิดได้เร็วกว่าด้วยซ้ำอ่ะเออเพราะว่าเราเราเป็นพิธีกร
เออ
Styler ไงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบต้องท่องโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าคนอื่น
อืม
แบบเร็วไม่ใช่มากกว่าคนอื่นแบบได้รวดเร็วกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะฝากพี่แอนเชิญชวนสักนิดนึงค่ะมา
ค่ะก็นะคะสิ้นปีแล้วช่วง festive นะคะช่วงเทศกาลก็ใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งหาของขวัญหรือหาของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะช็อปมันแน่ๆค่ะ
พี่แอนก่อนนี้เห็นว่าเห็นไปดูละครเวทีมาด้วย
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ พี่แอนบอกว่าอยากจะเล่นละครเวที
เออ
อยากเล่นค่ะ แต่ว่าก็ต้องต้องต้องดูว่ามีจังหวะไหม
เออได้
ค่ะ
เออ
ได้เจอพี่บอยยังคะ
ตั้งแต่นักข่าวสัมภาษณ์วันนั้นก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอค่ะ
<laughs> เขาเขายังไม่ได้มีติดต่ออะไรมาหลังบ้านใช่ไหมคะ
ยัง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 ไม่มีมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า
อืม
เอ่อทางทางพี่บอยเขาก็นานๆมีแบบครีมครีมสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างแอนเป็นคนที่ชอบดูละครเวทีอยู่แล้ว ก็เป็นลูกค้าเขานะคะ ก็ไปดูในฐานะลูกค้าเลยก็คือสสนุกเมื่อวานเมื่อวานก็เลยไปให้กำลังใจไอซ์พาริสค่ะ
ค่ะ
เพราะเขาเล่นละครโลกหมุนรอบเธอให้แอนด้วยให้ช่องสามด้วยค่ะค่ะ
อืม
พอได้ไปดูสัมผัสได้คุยกับไอแล้ว มันยิ่งกระตุ้นไหมคะพี่แอน
คือมันกระตุ้นแอนมาตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ <laughs> มันกระตุ้นมาตลอดอยู่แล้วค่ะค่ะ
เออ
เราก็ไปยืนดูว่าเออเออน่าสนุกดีเนอะแล้วก็มันก็ไม่ยาวมากด้วยมันแค่แบบชั่วโมงสี่สิบนาทีแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้ว
อืม
ก็อมยิ้มกลับบ้านเพราะเรื่องเขาน่ารักค่ะ
ค่ะเริ่มเห็นภาพตัวเองแบบอยู่บนนั้นแล้วหรือยังเนี่ย
ไม่ไม่ยังยังไม่กล้าคิดยังไม่กล้าคิด
เออ
ค่ะค่ะ
เห็นว่าไปกันหลายคน ด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีพี่เจมส์จิ คุณเอ น้องโฟมค่ะ ก็ไปกันสี่คน
อืม
ไปให้กำลังใจไอซ์
อืม อ่า
ค่ะ
สำหรับสองคนนี้ถือว่าเป็นแบบลูกรักคนใหม่แล้วหรือยังคะ
ลูกสะใภ้ค่ะลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้เพราะว่าเราเราไม่คิดว่าลูกสะใภ้ทุกคนกรี๊ดเลยพี่แอน
เนี่ย
เหรอ
ใช
ใช่
่
แอนพูดตอนไหนนะ
เนี่ยใน story
อ๋อ ใน story เออ ใช่ ก็แซวเขาค่ะ
เออ ค่ะพอพอพอเราเรียกเขาว่าลูกสะใภ้เขารู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียกกันมาตลอดนะคะ
เออ
ก็ก็เรียกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพิมพ์ก็จะพิมพ์ว่าเป็นลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วคุณลูกชายเขาว่ายังไงวะ เรียกออกสื่ออย่างนี้
เออเออไม่ได้ถามเขาเขาอนุญาตไหมไม่รู้อ่ะ เราไปเรียกก่อนแล้วอ่ะ
เออ
เออ มัดเขาเรียกนะ เราแบบผูกมัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายคนบอกว่าถ้าถ้าถ้าเป็นแบบลูกบ้านพี่แอนคือยังไงก็แบบ
ได้แต่งกันใช่ไหม
ได้
ได้ดองกัน
<laughs> ได้ดองแน่นอนเลย
ได้ดองกันแน่นอนค่ะค่ะ
เออ
ก็คู่คู่ที่แอนรู้จักก็มักจะไม่ค่อยพลาดนะคะ
เออแสแสดงว่าพี่แอนคือเชียร์คนนี้ก็ตั้งแต่ต้นเลยที่ที่ได้เจอ
เขาก็ เหมาะสมเหมาะสม
อืม
อย่างคู่นี้เขามีสิทธิ์ลุ้นไหมพี่แอน
อะไรนะคะ
คู่นี้เขามีสิทธิ์ลุ้นไหมคะตอนนี้
โห ให้เขาตอบเองดีกว่าไหม เขาค่อนข้างไม่เหมือนคู่หมากคิมเขาก็จะมีมีพื้นที่ของเขาหมากคิมมันแบบซ่าๆอะไรพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะกล้ากล้าแซวแต่ของพี่เจมส์เขาก็จะให้เขาตอบเองดีกว่า
เออ อืม อ่า
อย่างแต่เมื่อกี้พี่แอนบอกว่าแอนเห็นแล้วคือเป็นคู่ที่น่ารัก
น่ารักน่ารักมากค่ะน่ารักมากก็ดีเลยอะค่ะ ก็อย่างที่บอกก็เชียร์ค่ะแอนก็เชียร์
อืม
ค่ะ ถ้าเขาแบบ แบบจบลงเอยอะไรเงี้ยมันจะมันจะดีมากอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกชายคนนี้สลัดโสดไปอีกคนนี่คือ
ไม่เหลือใครในวงการแล้วนะ
ต้องหาลูกชายใหม่พี่แอน
ต้องเกาะณเดชน์ไหมณเดชน์อย่าเพิ่งรีบไปได้ไหม
ณเดชน์อาจจะไปก่อนหรือเปล่า
แล้วได้อาจจะไปก่อนเดี๋ยวเจมส์จิหรือเปล่า
อ๋อเหรอเออไม่รู้ใครก่อนหลังแต่ว่า
เออ
ก็ใจหายนะแบบเขาเราเจอเขาตอนอายุสิบแปดตอนนี้เขาก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปแล้วอะค่ะค่ะ
เออ
ก็ดีใจ
จริงๆอย่างอย่างอย่างคุณโฟมเองเขาก็สวยอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีโอกาสแบบว่าเอามาเล่นในแอนทองโปรดักชั่นบ้างไหมคะ
สวย แต่ดูท่าทางจะเล่นแข็งนะโฟม <laughs> ไม่น่าใจว่าจะเล่นได้นะ
เออเป็นเพื่อนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ค่ะ เป็นเพื่อนพระเอกใช่ไหมแต่เขาเขาสวยค่ะเขาสวยค่ะ
เออ เนาะแสดงว่าอาจจะไม่มีแววทางด้านการแสดง
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็แบบชอบแซวนางไงว่าแบบเอ้ยแบบ เขาก็แบบดูเหมือนแบบแม่เอาหนูไปเล่นเป็นตัวประกอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออเห็นไหมล่ะพี่แอนเขาจีบแล้วยังไงดีคะ
เออเราก็แบบอย่าเลยอะไรเงี้ยกูเล่นไม่ได้
ทำไมปิด
อะไรเงี้ย
เออแม่ปิดปิดบทเลยตัด
โอกาสทำไมปิดโอกาสเลย
ปิดโอกาสก่อนต้องต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเป็นลูกสะใภ้พี่ยังพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเออ
บทเลยเหรอ เออ
จริงๆแปลว่าเจมส์เขาก็พยายามพามาให้พี่แอนมาแนะนำให้พี่แอนรู้จักตั้งแต่แรกๆเลย
คือเขาก็ปกตินะคะ เหมือนแบบ โดยบังเอิญมากกว่า เพราะเขาเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหมายถึงว่าเขาเจอกันบ่อย
อืม
แล้วเราบางทีเราเจอเจมส์ก็จะเป็นจังหวะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยก็เลยได้รู้จักน้องแบบรวดเร็วและใกล้ชิดค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่แซวว่าลูกๆคือเห็นตั้งแต่สิบแปดแล้วตอนนี้คือแต่งงานกันไปหมดแล้วแล้วตัวคุณแม่เหรอคะ
ค่ะ
เอ
อ่
เนี่ยเนี่ย
อ
า
ลูกๆแต่งไปหมดแล้วคุณแม่
เอ้ยปล่อยพี่เป็นตำนานไปเถอะ <laughs> ปล่อยพี่ไปก่อน
เออ
มีไหมคะคุณลูกๆแซวบ้างไหมคะ
ไม่มีใครแซวแล้วค่ะ เขาเลิกถามกันแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
ไม่มีใครกล้าแซวแอนแล้วไม่มีใครเขาปล่อยปล่อยผ่านไปแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
เออ
ค่ะ
เพราะหลังจากนี้จะมี ละครมีอะไรที่เอาคุณลูกๆมาอีกไหมคะ
อ๋อ ของเจมส์ที่เล่นกับแอนอยู่ก็เรื่องโลกหมุนรอบเธอกับไอซ์พาริสแล้วก็โบเวลาดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ละครที่บอกไปก็มีพี่ต่อกับพี่ย่าที่ที่เล่นอยู่กับแอนค่ะ
อ่า
ก็ก็คู่นี้ก็ก็ลุ้นอยู่
ที่จะเป็นลูกชายคนใหม่
ใครนะคะ
พี่ต่อพี่ต่อ
ต่อน่ารักมากคือเป็นเด็กแบบตั้งใจทำงานแบบสุดๆสุดๆนะจนแอนแบบขี้เกียจไม่ได้เลยเพราะกลัวตอบคำถามเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นคนทำการบ้านแบบทุกเม็ด
เออ
ค่ะก็ดีใจที่แบบเห็นนักแสดงที่มี passion ทางการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าพี่แอนใจดีแบบไม่ตรงปกกับที่คนอื่นรีวิวเลยเออ
เออ
เออ เขาตั้งใจไงเราก็เลยไม่ต้องไปอะไรเขาเยอะไงเพราะเขาตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งโดย
เออ
ค่ะ
ปกติจะแบบว่าแบบเราเราลูกชายลูกสาวพี่แอนก็จะบอกว่าโอ๊ยคุณแม่ดูยังไง
ไม่บอกบอกว่าอย่างหมากแรกๆก็พูดบอยแล้วอยู่ไปสนิทเขาก็จะมีแบบว่าเกเรบ้างหมายถึงว่าให้กินก็ให้ไม่ให้กินขนมก็กินอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
เออ
ต่อเขาจะค่อนข้างแบบเป๊ะๆไง
อ่
ก็ก็
เออ
า
เลยก็เลยคุยกันง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าต่อนนี้ดุน้อยสุดแล้วในบรรดา
ไม่เคยดุเขาเลยไม่กล้าดุเขาไม่ไม่ยังไม่รู้จังหวะเขาคือเขาเป็นน้องใหม่ที่มาเล่นมาทำงานให้ช่องสามด้วยแล้วก็จับจังหวะเขาอยู่ว่าเขาจะแบบไหนค่ะ
เออ อย่างนี้ขึ้นแท่นลูกรักไหมคะ
แอนรักเด็กทุกคนที่มีความตั้งใจในการทำง
เออ เอาเหรอเหรอ เออ
ที่มีความตั้งใจเออ
านใช่แอนชอบเด็กที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ
อ่
เออ
แล้วจะให้คะแนนเยอะหน่อย
า
เออ
และอาจจะต้องรอดูคู่นี้ใช่ไหมคะพี่แอน
อ่ะ
ก็รอดูนะคะพี่ต่อพี่ย่าก็เป็นเคมีใหม่ๆค่ะ